สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องชุงหมังนะครับผม วันนี้จะพามารื้อนะครับตัว ปั๊มติ๊กนะครับหรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของ รถ Honda นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับส่วนประกอบนะครับ คร่าวๆก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวกรอง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้จะเป็นกรองไว้ดัก พวกสิ่งสกปรกนะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นเกวัดน้ำมันนะครับ นะครับเวลาเราเติมน้ำมันปุ๊บมันก็จะดันตัวนี้ขึ้นนะครับ ดันขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาน้ำมันเต็มถังก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาน้ำมันค่อยๆลดก็ตัวนี้ก็จะลดอย่างนี้นะครับก็จะมี สายไฟต่อมาตรงนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีสี่เส้นนะครับ จะมี สายที่ไปหามอเตอร์นะครับสองเส้นนะครับแล้วก็สายมาตรง เกน้ำมันสองเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีที่ล็อกอยู่นะครับสองข้างนะครับให้เราง้างนะครับแล้วก็หมุนออกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ในนี้ก็จะมีโอลิงนะครับ ตัวนี้สามารถซื้อถอดเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ นะครับ สั่งแยกได้นะครับที่ศูนย์ Honda ก็มีนะครับหรือตามพวกร้านอะไรพวกนี้นะครับ นะครับตัวกรองตัวนี้นะครับใช้ไปนานๆมันจะดำอย่างนี้นะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยนะครับน่าจะประมาณ ไม่กี่ร้อยนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อ ตัวไว้ดูดน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเกน้ำมัน เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราจะถอดสายตรงนี้นะครับเราต้องหาเหล็กแหลมนะครับ มากด ตรงรูนี้นะครับ เหล็กเล็กๆนะครับแหลมๆมากดตรงนี้นะครับกดลงไปเลยนะครับ กดลงไปเลยแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ให้จำด้วยนะครับว่าสายอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าจะกลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับ เวลาถอดนะครับเนี่ยก็ดึงออกเลยนะครับอันนี้ผมกดไปแล้วนะครับ ถอดแยกชิ้นได้หมดนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมถอดไปแล้วนี่ผมกดเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับก็จะ แยกชิ้นส่วนได้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของตัว เกจน้ำมันนะครับตัวนี้ นี่นะครับจะมีแผงอยู่นะครับ การทำงานก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสาย อย่างนี้ อันนี้เราไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ ตัวสายตัวนี้นะครับ เราก็คาไว้นะครับ กันเราลืมนะครับ เราก็แค่เลาะ ออกมาทางนี้นะครับ เวลาจะถอดนะครับ ให้จำสายตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ เผื่อบางทีมันหลุดเราจำไม่ได้นะครับ เราถ่ายรูปไปก็ได้นะครับ มันก็จะแยกแยกกันนะครับ นี้ถ้าเราจะเปลี่ยนมอเตอร์เราก็ถอดตามนี้ได้เลยนะครับ นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสายคู่เกจน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเข้า มอเตอร์นะครับ ให้เราจำไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มางัดตัวนี้ออกนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ ค่อยๆงัดออก นะครับ จะมีสี่ด้านนะครับ ระวังหักนะครับ ค่อยๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดออกอย่างนี้เลยนะครับ ถอดออกไว้นะครับ ต่อไปเราก็มาถอดสายตัวนี้นะครับ ดึงออกได้เลยครับ จะดึงยากหน่อย ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ครีมก็ได้ครับ ดึงครับ แล้วก็ถอยมอเตอร์ออกมานะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ถอด มอเตอร์ออกนะครับ แค่นี้นะครับ ดูนะครับ มันจะมีบวกลบนะครับ ก็ใส่ให้ถูกนะครับ บวกก็จะเป็นแดงนะครับ ดำก็จะเป็นตัวลบนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โล่งๆนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ แค่นี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนมอเตอร์ได้นะครับ ถ้า ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนแล้วแนะนำให้เปลี่ยนกรองไปด้วยเลยนะครับตัวนี้นะครับราคาก็ มีหลากหลายนะครับลองเลือกลองซื้อหาดูนะครับผม วิธีประกอบก็ ง่ายๆครับก็เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็ ทำย้อนกลับ นะครับเหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็มาถอดให้ดูแค่นี้นะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับก็มา รื้อดูนะครับมา แนะนำกันดูเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับหรือใครอยากจะเปลี่ยน มอเตอร์เองนะครับก็สามารถทำได้ตามนี้นะครับ ก็ถ้ากลัวลืมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ก็ได้นะครับตอนที่เรารื้อหรือถ่ายรูปเก็บไว้นะครับเวลาเราประกอบคืนนะครับเราจำไม่ได้ตรงไหนเราก็มาเปิดย้อนดูได้ นะครับผมก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ